สวัสดีค่ะ มื้อนี้นายฮ้อยสาวพาเลาะเบิ่งงัวเนาะค่ะ เราก็สิพากัน พาน้าเนาะค่ะ ผู้อยู่บ้านเขาเจ้าอยากได้งัวก็เลยพามาเบิ่งงัวอยู่บ้านเมืองหงส์ค่ะ มาพ้อกะมื้อนี้ก็สิเป็นงัวสาวแม่ แม่แยกลูกค่ะ หนึ่งตัวนะคะ ราคาฮ้องก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ ตอนนี้กำลังสิสัมผัสงัวกำลังสิ
จูงมาใส่กันเบิ่ง
ลองเชิงกับงัวเบิ่งเนาะค่ะ
แต่ว่าแกก็บ่ได้ขี้ร้ายมันหนางามเห็นมาดังคมเนาะ
งัวแม่นี้นายฮ้อยเพิ่นฮ้องอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ตอนนี้เรากำลังสิเจรจาต่อกันเนาะจ้ะ
บ่ได้ขี้ร้าย เหลี่ยมกว่านี้ก็สิไคอยู่ตัว
เราขอ ลดหลอดหมื่น อยู่ที่เก้าพันห้า เรายังบ่ทันได้โอเคปานใดค่ะ ทางนายฮ้อย
หนามันนุ่มเนาะหนามันนุ่มเด้
ยังอยากได้หลายกว่านั้นนะคะ ตัวนี้มันเป็นงัวทุ่งมาจากเมืองเกษตรค่ะ
เป็นตาซื้อไว้ถ้าเลี้ยงจังบ่ต้องเอางัวแพงหรอก
เป็นงัวทุ่งงัวปล่อยเขาเจ้าหัวกะแทงเครา
แต่ว่าอีอีโอ้ยอีนี่ อีนั่นอีนั่นอีนั่นคุ้นอยู่
สังเกตจากลักษณะเคราใหม่ๆนี่คือเป็นงัวหัวกะแทงดังมาเนาะค่ะ
อีนั่นสิคุ้นกว่าอยู่
ก็บ่ทันได้เป็นเสือกพอปานใด
อีนั่นเหลี่ยมกว่า
เพราะว่าทางทุ่งเพิ่นเลี้ยงปล่อยไปเป็นฝูง แต่ว่าถ้าเอามาทางบ้านเราก็คือ
เอาคือบ่เอามาใส่กันอ๋อ
ต้องแทงเคราค่ะ จนว่าเขาสิเป็นเสือก จนว่าเขาก็สิคุ้นก็สิใช้เวลาจักหน่อย นี่เนาะค่ะ กำลังสิเก็บบักเห็บออก
โอ้ยอีนี่สูงกว่าบ่
จากตัวงัวให้กันค่ะ สิมีอีกแม่หนึ่งเนาะค่ะ แม่นี้ เอามาเทียบใส่กันราคาก็ลื่นกันกับแม่นั่นแน่ ตัวนี้ราคาสูงกว่าค่ะ ผิวพรรณก็สิบ่เรียบปานใด
อีนี่หี
ตัวนี้จะเป็นงัวแม่สาวค่ะ
อีนี่หีดำ
ออกสิตื่นๆแน่ ผ่องบ้องแผงแว่งแน่ค่ะ เทียบกันกับตัวนี้แล้ว ตัวนี้
ขุนมันเอาหรอก
ยังนิ่งกว่า ทรงดีกว่าจ้ะ
บายมันได้มันต้อง
เราก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้เนาะค่ะ ให้เอาตัวหัวแดงแม่นั่นเข้าไปไว้
ขายบางนั่นออกจกตื้มจังน้อยก็ขายได้ล่ะบางนั่นโตเถิกไหม
กำลังสิลองเบิ่งว่า
มันเป็นง่วงงามคู
คันเราบายเราจับแล้วลักษณะงัวถ้าเขาตื่นเขาแคะเขาบายยากก็สิ
เอาขายแล้วเตี่ย บักตุ้งไหม ขายแล้วเหิง
บ่ทันได้ว่าโอเคพอปานใด แต่ว่า
เตี่ย
เราลองจับลองบายเบิ่งแล้วมันก็นิ่งเนาะค่ะทั้งๆที่เป็นงัวหัวกะแทงดังมาใหม่นี่ค่ะ
บ่มันเอิ้นบักตุ้งซื่อ
ร้านมันเอิ้น
เขายังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลย
บ่มันบ่เป็นดอก
แม่แยกลูกค่ะเขาว่าลูกแรกลูกที่สองคืองัวฝูงทับมาแล้ว
ข่อยเอิ้นบักตุ้ง
เราก็สิมาส่องเบิ่งนมค่ะ นมจิดหนึ่ง นมมีอยู่หน่อยเดียวค่ะ แต่นายฮ้อยว่ามันมีลูกมานำงัวคือหัวนมบ่ยาว ก็นี่ก็ข้องใจคือกัน
ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ค่ะ
หนามันงามอยู่นะหนามันนุ่ม
หน้าตาเขาก็สิสวยอยู่เนาะค่ะ นี่หน้าคม
คันมันฮู้คันมันนั่นข่อยคันจับได้ข่อยบ่ว่าดอก
นี่ หน้านางก็จะสวยอยู่ ไปไกลยังสีกับ
อืมบ่
พอได้อยู่ค่ะบ่ตื่นบ่
เจ้าออกของ
บ่บ่เอาออก
พองว่องแผงแหว่ง
เป็นหยังเป็นหนึ่งกับตัว
น่าจะเป็นงัวลูกแรกนะคะ แยกลูกมาเบิ่งจากลักษณะเขา
มัน มึงบ่
มีอยู่กันเดียวค่ะ
คนต้องไปหาหยังไม่มันกิน อย่ามันของขาหยังอย่ามันล้ม
นี่ค่ะ หน้าทางดังคมดีเนาะค่ะ
นมมัน กับสีจริงๆเดี๋ยวหนู
พาย่างเบิ่งแล้วก็ ขาบ่มีถกมีทื่นบ่มีถอนค่ะ
ต้องโดด มา
นี่ค่ะยืนสวย
มึงว่าสาวเดี๋ยวพอ
แต่ว่าก็สิติดหอมไปแน่
ปีนมแม่
เครื่องแดง เครื่องแดง
นมคือสั่น
บ่ติดโบสแต่ว่างัวราคาหลอดหมื่นก็พอเอาอยู่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนายฮ้อยเพิ่นก็ว่ามันผสมมาแล้ว
บักเก็บนี่คือหลาย
ถ้าเป็นโชคดีของเราก็คือ เราบ่ต้องไปเสียเงินผสมอีก
แต่นมสีน้อยเนาะ
นี่ค่ะกำลังสิลองพาย่างเบิ่ง เบิ่งขาเบิ่งแข้ง
ผีนมแม่
นายฮ้อยพอดีเขาเจ้าก็ เป็นเครือข่ายเดียวกันค่ะซื้อขายกันมาตลอดเนาะจ้ะ
เอาไปมื้อนี้เลยมื้อนี้ ไปมื้อนี้ละเดี๋ยวจ่ายจะขั้นก่อน
นี่ค่ะ ยืนสวยยืนงาม
เดี๋ยวจะไปเอาอยู่เฮียน
แต่ก็สิเป็นงัวเนื้อน้อยหนังบางแน่สูงร้อยสามสิบห้านี่ก
ขอยเอิ้นหาเพราะว่ามันเจ้านั่งอยู่เฮียนเห็น
ว่าๆไปนี่แหละค่ะบ่ฮอดร้อยสี่สิบ
รถผู้ใดจอดอยู่หันข้างโค้ง
สื่อกันไปสื่อกันมาสั่นนี่ติเล่าติเมาผู
ตอนนี้ได้ราคากันแล้ว
ตุ้งอ่ะ
จบที่
ต้องมาเอาอ่ะพ่อใหญ่
เก้าสิบเจ็ดค่ะ เจอกันคนละครึ่งทางเฮาก็สิเซ็ง เซ็งไปพันหนึ่งนะคะ เอางัวไปส่งแล้วก็จั่งไปเอาอยู่หน้าคอกอีกส่วนที่เหลือ
บ้านไหน
นี่ค่ะ จิ้มกะแห้งดีค่ะ ถ้ามันท้องก็ถือว่าเป็นโชคดีของเฮาเนาะค่ะ แต่ก็ลองไปเลี้ยงเบิ่งถ้าถูกหญ้าถูกหยังแล้วถ้าเขาเลี้ยงขึ้นมาหรือเขา
มันส่งงามอยู่ดอกนะ คุณ
จับสัตว์จั่งใดเฮาก็จั่งว่ากันอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ
หำลูกเคยพ่อใหญ่หิวแมน
น้องขาวน้องขาวมันมีโตอยู่เรือนคือกันค่ะ
เออแมน
กับจั่งซี้เลยขายลูกไป
แมน พ่อพ่อใหญ่เหลิมแม่พ่อเฒ่าแล้วแม่
ก็เลยสิเอาไปเป็นคู่กันเนาะค่ะ มาเบิ่งเองเลย เพิ่นก็ส่งข่าวไปว่าเพิ่นมีงัวค่ะ เราก็เลยพาลงมา
เอาไปเขียนเอาหมู่นั่น
รับเงินเรียบร้อยค่ะ เซ็งกันเรียบร้อย ตอนนี้กำลังสิเจรจากันรถไปส่ง
งัวลูกคอกติคู่นั้น
ลูกเคยเพิ่น
ติ
ผู้ดำๆ
มื้อนี้ก็อากาศดีเนาะค่ะ
หำหยังเพิ่นว่า
อึมครึมบ่มีแดด
หยังเพิ่นว่าขอ
เก้าโมงกว่าแล้วแดดบ่ทันได้ออกอยู่ งัวเลี้ยงเลี้ยงงัวไทบ้านนะคะ ช่วงนี้ราคางัวมันบ่เป็นราคาพอปานใดเรา
หกสิบเก้านะ ว่าพอหน่อยเลยได้เจ็ดสิบเนาะให้เราซะ
มีพอติดคอกไว้ก็เกรดนี้ก็พอเลี้ยงแล้วค่ะ เลี้ยงเอาลูก
อัน
เพราะว่างัวงามถ้า
ข่อยบ่รู้จักเบอร์โทรเจ้าเนาะ
ออกมาก็
เพิ่นไปวนเอาสองสามเที่ยแล้วตะกี้เพิ่นให้หกสิบห้าข่อยบ่เอา
งัวผู้ ลูกตัวผู้ก็ บ่เป็นค่าปานใดก็ได้อยู่ที่หกเจ็ดพันไปนี่นะคะงัวขวบเกือบขวบปี
นัดก็ว่า ยัดเงินให้หกสิบห้าบ่อยาก ว่า พ่อหน่อยอยากได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เราก็ทดสอบเบิ่งแล้วถูกใจดีอยู่ค่ะเอาออกมาจั่งซี้เขาก็บ่ตื่นคน
กลับมาข่อย
เพราะว่าลางโตถ้ามันเป็นงัวทุ่งงัวท่าจั่งซี้ไปใกล้มัน ก็ฮูบสิตื่น ถึงมันบ่แม่นงัวถอยหลังค่ะถ้าเป็นงัวถอยหลังนี่ก็บ่เป็นตาเอาพอปานใด
อยากเล็มหญ้าไหมล่ะ เล็มหญ้า
นี่นะจ๊ะ ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิให้เพิ่นไปส่งแล้วก็สิไปหาหญ้าให้กินนี่ค่ะ พอเอาอยู่ค่ะ ราคาหลอดหมื่น เอาไปเลี้ยงติดคอกไว้
เอางัวทงมันนี่ขึ้นรถแล้วเพิ่นแทงเข้าเลยเตะ
พอได้ฝุ่นใส่นา เฮาก็มาเบิ่งมาต่อเอาฮอดหม้องฮอดบ่อนก่อนค่ะ
จับมันขึ้นจังไดคั่น คล้องเอาเตะ
ถูกใจจั่งเอา บ่ถูกใจเฮาก็ไปหาเลาะคอกใหม่ เพราะว่าบ้านนี้เขาเจ้าเป็นนายฮ้อย หลายหลังอยู่ค่ะ เครือข่ายก็รู้จักกันหลายอยู่ พอดีว่ามาเบิ่งแล้วถูกใจก็เลย
หีงามอีนั่น
วางเงินมัดจำเรียบร้อยเลยค่ะ
เจ้าต้องบอกให้เจ้ายัย
นี่ค่ะ ในคอกเราก็สิมีให้เลือกหลากหลาย นี่ก็สิเป็นแม่ลูก ไทยขี้แกนเนาะค่ะ เบิ่งจากลักษณะหูนี่ก็คือพาแล่นดีคัก งัวสไตล์นี้
หน้าน่ะแม่
เดี๋ยวจะให้ออกคอก นะคะ ถอยหลังไปแล้ว นี่เขาก็สิเป็นงัวแม่ลูกกับอันใส่เนื้อเนาะค่ะ
ปกติคือตาแลนดีเถอะ
เพราะว่าแม่เขามีตำหนิอยู่หม่องจิ้มบวม กะบ่ค่อยถูกใจพอปานใดก็เลย บ่โอเคบ่ตกลงค่ะ ผ่าน แต่เขาตันดีนะคะงัวหมู่นี้เลี้ยงง่าย กินง่าย เนี่ย
บอกมันมีงัวจักตัว
นี่ก็สิเป็นผู้น้อยผู้น้อยตัวนี้ก็สิเกือบปีแล้วค่ะ
แล้วอ้ายบ่อยู่อ้ายไปหาเงินกรุงเทพพุ่นมะ
เราฮ้องหมื่นหนึ่ง ผู้ใดอยากได้ก็
มีแต่ผู้มีแต่หน้าที่ขายป้าเท่านี้เท่าใดนี่
พร้อมปล่อยค่ะ ผู้น้อยตัวนี้ก็คุ้นดีค่ะย่างมาหา
เอาแสดงว่า
ตัวนี้ก็งัวฝูงคือกันนะคะซื้อมาสามตัว
ติ
หัวกระแทงดังคือกัน เหื่อยเสือกไว้บ่ทันได้เป็นเสือก ตอนนี้ราคางัวเนื้องัวผู้ก็
โอ้ยแม่กับลูกแม่เบิ่งหูติ
ค่อนข้างสิ ราคาดีกว่างัวบ้านบ้านงัวแบบงัวเลี้ยงบ้านเราไหมค่ะ
มันเป็นตามันเป็นตาแลนวะ
ตัวแม่
โอ้ยหีมันโปติ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งจิ้มเขา จิ้มเขาบวมค่ะ เป็นงัวมีตำหนิ
มันถึงหยังมาบ่
ก็เลยขี้คร้านสิไปรักษากันก็ ผ่านก่อนค่ะนี่ค่ะ แต่ราคาโคมนี่ก็หมื่นนิดๆเนี่ยแหละค่ะ
นั่นมันเป็นยังไง
ราคาพอเอาอยู่ สำบ่ว่ามีตำหนิ
บ่มีนั่นเลยล่ะจนโหลดเลยเนาะ
แม่กับลูก
ข่อยสิซื้อแพงอยู่เลยเนาะงัวตัวนั้น
เป็นงัวงัวไทยขี้แก่นน้อยนะคะ สูงร้อยสามสิบ
โอ้แม่ม่านพะนะเจ้าว่าเจ้าว่าม่านเท่าใดนมพอต้องปล่อย
ประมาณนี้ เนี่ย
นี่ข่อยสิเลี้ยงอยู่จักสามสี่เดือนให้มันหมดของใหญ่แล้วข่อยสิ
อาชีพนายฮ้อยเนาะค่ะ ซื้อมาขายไปบ่ค่อย บ่ค่อยมีงัวหลัก
ที่นั่นไปอยู่ได้สองเดือนเนี่ย
คือถ้าลูกค้ามาเบิ่งถ้าถูกใจก็เอา
ดมไปเห็นกับหู
ก็ไปหาโตใหม่มาใส่คอกไว้
เราไป อันนี้แหละได้ขายได้
ตัวนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอาไปสนามค่ะ ขายเป็น
ยัง
ขายเป็นสายเนื้อเฮ็ดลูกชิ้น เพราะว่า มันมีตำหนิ
เอาดอกนะ
ไทบ้านก็สิบ่ค่อยอยากเอาไว้เลี้ยงพอปานใด สิแก่ไปสนาม
จ้าบ่สิบห้า
ไปเฮ็ดลูกชิ้น
ซื้อ
แต่ว่าถามว่างัวหมู่นี้เด้อค่ะ
เครือข่ายเดียวกันเตะ
แพออกแม่แพลูกนี่ก็สิเป็นเครือข่าย
นี่นี่เราเอาแม่นี่
มาส่องเบิ่ง
เอาแล้วเซ็งแล้ว
ได้กันบ่
เก้าสิบเจ็ด
นี่ค่ะพอเอาอยู่พอเอาอยู่
เนาะ
เราก็ถูกใจอยู่ หน้าเขาสวยดี
หนามันงามอยู่
บ่ เป็นงัวแทงดังใหม่ก็บ่ถือว่าผ่องว่องแผงแว้งบ่ถือว่าบายยาก
มันมีผู้หาหยาอ้ายไปกรุงเทพ
ก็เอาไปไว้คอกแล้วก็
<laughs>
คือจับบายอยู่นี่แล้วก็คือบ่พาแล่นเอาไปไว้คอกก็บ่น่าสิมีปัญหาหยัง
ขายได้จำให้เขาไปดูแล
เลี้ยงระยะยาวเลี้ยงคอกไว้ได้
ดูแลสิทานดูแล
เนี่ย เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาขึ้นรถไปส่ง
ไป
ไป
เฮาเนี่ย
เราก็
ไป
สิเลี้ยงไปอีกสักพัก ถ้าซอมเบิ่งถ้าโชคดีเราก็สิได้ลูกติดท้องไปนำในราคา หลอดหมื่นเนาะ